การตกซิ่งหนึ่งลำนะครับทนกระแสไม่ไหวนะครับนี่ครับจากการตกซิ่งหนึ่งลำหนึ่งอันก็เอานะครับผมนี่ที่เขาตามมาจาก TikTok นะแล้วก็มาจัดกันตกซิ่งนะครับผมแล้วก็เราจับนะครับเราจับข้างนะ เสริมเราจับข้างแบบนี้นะครับแบบนี้ก็รับเสริมเหมือนกันนะครับ เส้นละ100นะครับ คู่หนึ่งก็200นะครับเอาไว้จับเวลาขึ้นรถหรือว่าเอามัดเชือกอะไรก็ได้นะครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับใส่ไว้มีประโยชน์แน่นอน เส้นละ100นะครับแล้วก็นี่ การตกลายซิ่งนะพลาดไม่ได้นะครับผมตามมาจาก TikTok นะครับนี่คนที่ นั่นเยอะเลยนะ <laughs> ฝากด้วยนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสนใจแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะ ครับผมขอบคุณมากครับผม
I'm Dota P Remix.